กลับมาแล้วค่ะกับช่วง Talk of the Town นะคะ ช่วงนี้เราก็จะอัปเดตข่าวบันเทิงกันแบบฮอตๆเลยค่ะ
ใช่แล้วนะคะมากันที่ข่าวแรกเลยแล้วกันเป็นเรื่องราวของสาวบีมเนี่ยนะคะซึ่งเป็นลูกสาวของดาวตลกผู้ล่วงลับนะคะพี่ดีดอกบันดันนั่นเองนะคะเขาบอกว่าล่าสุดค่ะหลายคนก็ไปงงว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยเธอหายหน้าหายตาไปเลยแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะอ้วนขึ้นอวบขึ้นรู้สึกแบบผิดปกตินักข่าวก็เลยไปสอบถามนะคะสาวบีมของเราก็ไม่รอช้าค่ะมีการจัดการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เกิดขึ้นแล้วก็ยอมรับว่าตอนนี้เธอตั้งครรภ์ได้สี่เดือนแล้วนะคะรวมไปถึงการตัดสินใจจะเป็นซิงเกิลมัม
อืม อืม
อ่าหลายคนก็เลยงงว่า เอ๊ะพอเกิดเรื่องแบบนี้ทำไมไม่แต่งงานไปเลยนู่นนั่นนี่อะถ้าสงสัยนะคะลองไปฟังจากเธอดีกว่าค่ะ
ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้จริงๆค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะ คือวันนี้ที่บิมค่ะเอาเป็นว่ามาพบเจอกันก็แล้วกันนะคะ คือทุกๆท่านก็ดูแลครอบครัวบิมเป็นอย่างดีอะค่ะ ตั้งแต่พ่อมาแล้วนะคะ ก็เป็นคนในวงการบิมก็ยังทำงานแล้วก็เรียกได้ว่ามีรายได้จากการทำงานในวงการนะคะบิมก็อยากจะให้เกียรติทุกๆคนที่ที่ดูแลครอบครัวเราเป็นอย่างดีนะคะ ที่จะมาแจ้งข่าวดีให้ทุกๆคนได้ทราบว่าตอนนี้เนี่ยบีมกำลังตั้งครรภ์ตั้งครรภ์ได้สี่เดือนกว่าแล้วอะค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้ยินจากปากบีมมากกว่า แล้วก็ไม่อยากให้แบบพูดกันไปเองก่อนนะคะ อันนี้เป็นความตั้งใจจริงๆที่บีมอยากจะออกมาบอกกับทุกๆคนในเรื่องนี้อะค่ะ ที่บีมเป็นซิงเกิลมัมแล้วก็ไม่ได้แต่งงานนะคะ พยายามอย่างดีที่สุดแล้วที่ที่จะทำให้ให้เรากลายเป็นครอบครัวกันได้นะคะ เพราะว่าเราเรามีลูกด้วยกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ค่ะ รักลูกให้ความรัก ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ใช้ชีวิตร่วมกันก็ตาม แต่บีมเชื่อว่าลูกจะต้องเติบโตมาอย่างแข็งแรง มีความสุข เพราะว่าความรักที่เรามอบให้
อืมจริงๆเรื่องนี้ก็อยากจะบอกว่าเธอก็ออกมาขอโทษนะกับทุกคนบอกว่า
อืม ค่ะ
มันไม่ใช่การผิดพลาดมันเรียกว่าการที่ผิดจังหวะการที่เขามาผิดจังหวะแต่ก็เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ฟ้าประทานให้มาแล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าไม่คิดที่จะทำแท้งอยากที่จะเลี้ยงดูลูกให้ดีที่สุดแม้ว่าจะต้องใช้ชีวิตคนเดียวคือประเด็นสาเหตุที่เขาบอกว่าไม่แต่งงานกับแฟนนอกวงการคนนี้เพราะว่าเขาเลิกกับแฟนแล้วเพิ่งถึงมารู้ว่าตั้งท้องแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนะคะรู้ว่านิสัยเข้ากันไม่ได้ก็เลยตกลงใจเป็นเพื่อนกันดีกว่าแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าเลี้ยงลูกคนเดียวอย่างดีที่สุดก็เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจให้เนาะเป็นสาวแกร่งคนหนึ่ง
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้ด้วย ใช่ค่ะอ่ะ
ค่ะ
มาที่ข่าวต่อมาเลยนะคะสำหรับหนุ่มตลกนะคะ คุณแจ๊สชวนชื่นนั่นเองนะคะ ที่มีคลิปฉาวออกมาค่ะว่าเป็นคลิปฉาวรักภรรยา <laughs> พี่ป้าย
อ๋อที่เราเคยรายงานกันไปแล้วค่ะ
ใช่เคยรายงานกันไปแล้วนะคะ ล่าสุดคุณแจ๊สนะคะ ก็ออกมาขอโทษเกี่ยวกับคลิปฉาวนี้แล้วค่ะ แล้วก็เดี๋ยวไปฟังความรู้สึกของคุณแจ๊สกันนะคะ ว่ายังรักภรรยาอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่าไปฟังกันเลยค่ะ
อืม
ว่าจริงๆแล้วในเหตุการณ์ที่ผมไปเล่นเนี่ยเป็นร้านเป็นร้านเป็นร้านค็อกเทลเราครับแล้วคือผมได้ไปแสดงแล้วเขาขอแบบว่าให้นางแบบเนี่ยขึ้นมาเต้นด้วยได้ไหมผมก็เลยได้มีปัญหาเพราะปกติเนี่ยภรรยาก็ไม่จะไม่ค่อยว่าอะไรเรื่องทำงานอยู่แล้วณช่วงตอนนั้นเนี่ยที่เราเล่นเนี่ยเราไม่ได้ฉุกคิดอะไรเลยเราเล่นเห็นว่าคนมันฮาพอมันฮาตอนหัวปุ๊บเนี่ยถ้าภาษาตลกเนี่ยเขาเรียกว่าขยี้เล่นมันสุดเล่นมันสุดไม่เป็นไรสิ่งที่เขาถ่ายมันมีสองอย่างเขาอาจจะถ่ายเพื่อเอ้ยทำไมเราทำอย่างนี้กับสองเอ้ยมันตลกดีอันนี้เราก็ไม่ว่าเขาพอกลับมาดูคลิปก็ตกกระจายพี่ณตอนนั้นเนี่ยผมเล่นไปผมไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วเพราะสิ่งที่ผมทำเนี่ยทำอะไรก็ได้คนหัวเราะทำไงก็ได้คนสนุกผมไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยจริงๆแต่ใครมองว่าผิดไปต้องขอโทษด้วยนะครับส่วนใครที่เข้าใจก็ขอบคุณด้วยเหมือนกันเนื่องด้วยความรู้สึกที่ เรามีครอบครัวแล้วอันเนี้ยผมยอมรับว่าผมผิดว่าที่ผมทำไปว่าผมดูคลิปนะมันมันก็แรงไปจริงๆเขาก็ส่งส่งไลน์มาหาผมเขาบอกว่า เนี่ยเธอดูนะสิ่งที่ทำเนี่ย เขาบอกว่าเขาเข้าใจที่เราทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัวบางอย่างเนี่ยทำอะไรให้คิดนิดหนึ่งเพราะว่าโลกโซเชียลมันเยอะมาก
อื
อืมก็มีการตักเตือนนะคะจากภรรยานะคะว่าทำอะไรก็คิดบ้างนะคะแต่คุณแจ๊สนะคะก็ออกมาขอโทษแล้วก็รู้สึกสำนึกผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเนาะ
ม อืม เขาไม่ได้ตั้งใจอะเนาะจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็อยากให้จบละกันเนาะเห็นออกมาสัมภาษณ์หลายรอบแล้วรวมไปถึงดีแล้วล่ะที่ภรรยาเขาเข้าใจแต่ว่าก็คือเหมือนกับตักเตือนว่าเออคนในสังคมจะมองยังไงจุดนี้ถ้าภรรยาไม่เข้าใจนี่ก็ซวยไปค่ะพี่แจ๊สนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม <laughs> ใช่ค่ะ
อ่ะนะคะจากเรื่องราวของการอัปเดตข่าวบันเทิงค่ะวันนี้ก็มีเรื่องราวของแวดวงดนตรีมาฝากกันอีกแล้วนะอย่างที่เราบอกกันตอนนี้เข้าสู่เทศกาลในช่วงของดนตรีฤดูหนาวกันเยอะมากๆเลยนะคะล่าสุดค่ะเขาเพิ่งมีการจัดงานแถลงข่าวนะคะกับคอนเสิร์ต
อ่ะ ใช่ค่ะ
Rock and Roll Comeback นะคะซึ่งครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นเป็นครั้งที่สองกันแล้วเขาบอกว่าตอนจัดขึ้นครั้งแรกเนี่ยนะคะได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากๆเลยมาครั้งนี้นะคะเหล่ากองทัพที่บอกว่าเป็นนักดนตรีร็อกเนี่ยก็ยังคงขนทัพกันมาอย่างต่อเนื่องนะคะโดยมีหัวหอกอย่างหนุ่มเซอร์ฮิวโก้นะคะจุลจักรจักรพงศ์นะคะมีเป้อารักษ์ The Richman Toy โลโมโซนิกอพาร์ตเมนต์คุณป้านะคะวงภูมิจิตนะคะซีโร่ฮีโร่วงฟัวแล้วก็อีกมากมายนะคะซึ่งเรียกได้ว่างานนี้เขาบอกว่าจะแบ่งโซนด้วยนะเป็นในยุคต่างๆตั้งแต่ยุค ห้าสิบ ค่ะคุณผู้ชมเราไปถึงยุค เก้าสิบ กันด้วยแล้วก็ยังมีการเสพงานศิลปะงานดนตรีต่างๆในระหว่างดูคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะมีขึ้นทั้งหมด สอง วันเรียกได้ว่าจัดกันขึ้นเต็มอิ่มมากๆเลยนะคะบนพื้นที่กว่าร้อยไร่ที่มวกเหล็กสระบุรีนั่นเองค่ะนี่ดูภาพบรรยากาศงานแถลงกันไปแล้วอะคงไม่จุใจเดี๋ยวไปฟังหัวหอกนะคะศิลปินหนุ่มสุดเซอร์อย่างพี่ฮิวโก้บ้างดีกว่าว่ามีความรู้สึกไงกับเทศกาลดนตรีครั้งนี้ค่ะไปฟังค่ะ
อืม
ก็ดีใจแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกวงที่ตกลง และรับปากที่จะมาเล่นกับเราด้วยนะครับ เพราะว่าเราก็ถือว่าขยายจากครั้งแรก จากครั้งแรกก็ถือว่าเป็นพรรคพวกกันช่วยๆกันไป คราวนี้เราก็พยายามจะให้เพิ่มความหลากหลาย แต่ก็ยังอยู่ในกรอบของ Rock and Roll ก็ต้องขอขอบคุณทุกวง เพราะที่ที่มาร่วมกับเรา เพราะว่าจริงๆ ถ้าไม่มีวงพวกนี้มารวมตัวกันเนี่ยก็ไม่มีเทศกาลก็เท่านั้นก็เป็นแค่ทุ่งและเป็นเวที แต่วงก็คือหัวใจของงานนี้เลย ที่สุดก็ happy ครับดีใจเห็น line up แล้วเป็นงานที่ผมอยากไปดู เลยผมก็ดีใจที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ เราสามคนก็ถือว่าแบ่งหน้าที่กันผมว่าหวังว่าเราก็น่าจะเครียดพอๆกันนะครับ ผมว่าไม่มีใครเครียดกว่ากันนะฮะเราก็ทำงานกันทุกคนเต็มที่ในส่วนที่ถนัดแล้วรับผิดชอบ คงคงเป็นเรื่องของวงนะครับ เรามีวงที่ถือว่ามีผลงานแล้วมีสังกัดแล้วก็มีชื่อเสียงเยอะมากเลยนะครับคาราบาวก็เป็นตำนานอยู่แล้ว หินเหล็กไฟก็เป็นตำนาน แล้วก็พวกวงที่กำลังมาแรงมากตอนนี้อย่างเช่นวง Lomo Sonic หรือวง Yellow Fang หรือ Desktop Error หรือ The Rich Man Toy Apartment
นี่นะคะ การันตีขนาดนี้ก็ใครที่สนใจนะคะสำหรับคอนเสิร์ต Rock and Roll Comeback นะคะครั้งที่ สอง ดนตรีฮิปปี้และกองไฟที่จัดขึ้นที่มวกเหล็กสระบุรีก็รีบไปจับจองบัตรกันได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ งานมีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง แล้วก็อาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ที่มวกเหล็กสระบุรีค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับคอเพลงนะคะมาที่คอหนังกันบ้างค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายก็มีภาพยนตร์ดีๆมาฝากนะคะสำหรับนี่เลยนะคะ เรื่องสู้สุดใจนายเจียมเจียมนะคะ ที่จะออกอากาศในวันเสาร์นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชม teaser กันเลยค่ะ
กลับมาอีกครั้งกับนายเจียมเจียมชาแทฮยอน ที่มารับบทนักขี่ม้าชื่อดังซึนโฮ ในหนังเรื่องแชมป์สู้สุดใจนายเจียมเจียม ที่เขาต้องสูญเสียภรรยาที่รักและดวงตาของเขาจนทำให้หน้าที่การงานต้องตกต่ำลง มาร่วมเป็นกำลังใจให้เขาฝ่าอุปสรรคชีวิตได้ในแชมป์สู้สุดใจนายเจียมเจียม ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ เวลา ห้าโมงเย็นในช่วงครอบครัวหนังดังทางช่อง LOCA Be Your Friends
อ่าแต่ไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวค่ะพี่ป้าย
อืม น่าดูจังเหรอ
มีอีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับครอบครัวหนังดังนะคะ
ค่ะ
มีอีกเรื่องหนึ่งชื่อว่ามหาสงครามเฉียดเส้นตายค่ะ มี teaser มาให้ชมกันเหมือนกันค่ะไปชมกันเลยค่ะ
The Frontline มหาสงครามเฉียดเส้นตาย คังอินพโยเจ้าหน้าที่จากกองบัญชาการใหญ่ ถูกสั่งให้มาสอบสวนเรื่องการฆาตกรรมเจ้าหน้าที่ฝ่ายเดียวกัน เพื่อหาผู้ทรยศที่ติดต่อพวกคอมมิวนิสต์ แต่อินพโยกลับได้รับรู้เรื่องราวอันน่าเศร้าของเหล่าบรรดาทหารแนวหน้า ทหารทุกคนต่างรอคอยการลงนามในสัญญาสงบสุข เพื่อจะกลับบ้านเท่านั้น ติดตามดูว่าพวกเขาจะได้กลับบ้านอย่างที่ฝันไว้หรือไม่ได้ใน The Frontline มหาสงครามเฉียดเส้นตาย วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้ ในช่วงครอบครัวหนังดัง เวลา ห้าโมงเย็นทางช่อง LOCA
อ่าน่าดูมากๆเลยนะคะสำหรับคอภาพยนตร์นะคะก็พลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับครอบครัวหนังดังนะคะติดตามชมได้ทางช่อง
ค่ะ
LOCA ค่ะวันเสาร์นะคะแล้วก็วันอาทิตย์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาค่ะ
ใช่แล้วนะคะ อย่าลืมติดตามครอบครัวหนังดังของเรากับ Loca Be Your Friend นะคะ
ใช่ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ไปเบรกดีกว่า เพราะว่าช่วงหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะมีศิลปินมาพูดคุยสดๆในรายการสักครู่ค่ะ